ลึกไปมันก็จะแบบ
แล้วเมื่อไรตำปลาร้ากูจะมาสักที
แต่ที่สมพงษ์หยอดนะมันก็ลึกนะ
ปลาร้าต้องโทรหาอีพิมพ์ไม่พายอ่ะ
แค่มันเหยียบดินก็ลึกไปฝ่ามือแล้วเนาะมัน
เอาแก้มน้อยหน่อย
ปลาร้าติดงานปลาร้าไม่รู้จักปลาร้าไม่ถูกกัน
ฝังไปอีก สี่วันห้าวันหมด
จะได้กินไหมตำปลาร้าเนี่ย
ผมไม่แปลงมัน
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่รู้จักเลยปลาร้าหน้าตาเป็นแบบไหนอ่ะ
เอาปูปลาร้าหน้าตา
ถ้าเมื่อวาน
โอ้ acting
ไหนไหนดูดิดูหน้า
ลุกแล้วให้
น้ำยาเขาก็ใส่ปลาร้ากันหมดเนี่ย
แก้มดูหน้าคนไม่กิน
ไม่ไม่ใส่
น้ำยาขนมจีนใส่
ปลาร้าดิ
ไม่ใส่มันไม่บ้านพี่ไม่ใส่นะครับ
ฝนตก แหวกล่อง
บอก
บ้าน
แก้ม
มีดโดยตรงก็ไม่ดีอะ
พี่บ้านพี่ใส่กะปิ
หน้าคนไม่กินปลาร้า
ปุ๋ยเรา
ตามสบาย
อ่ะก็บ้านพี่ทำใส่กะปิทำไม
เออโอเคโอเคใส่กะปิเออใส่กะปิใส่กะปิ
เออ ก็ใส่กะปิอ่ะมึงถามป้ามึงเลย
เออใส่กะปิ
ไม่หมดไปละ
แป๊บเดียวมันงอกแล้วรากมันขึ้น
เล่นเธอเล่นกูเท่าไหร่
พี่ถามมาละแกเป็นคนอ่า
มายาวขนาดนั้นเลย
อืม
ถ้าไม่ใส่ปลาร้าไม่อร่อย
ไง ทำให้
ไม่ไม่
ใส่
สมพงษ์
นี่
ไม่ใส่
ทุกรอบ
ถอดหัวเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไปเปิดกล้องวงจรดูไหม
ไปกินข้างล่างดีแล้วจะขึ้นมากินข้าง
ไม่ใส่
ที่พี่ทำไปขายอ่ะ
บนไง
มันจะมีราก
ใส่เด้อ
ใส่เออใส่ทุกรอบเอ้า
ใส่ทำไมวะ
มันต้องมีรากลงไปกิน
เอ้า
แล้วมึง
ข้างล่าง
ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยดิ
กินไม่รู้ไงปลาร้าไม่
พอรากมัน
แล้ว
ปลาร้า
ฮะ
กินข้างล่างยังไงอ่ะ
ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยดิ
ไม่เกี่ยวแล้วใส่
พ่อลองดูดู
แก้ม
กะปิมันก็อร่อย
ที่มันเป็นก้อนๆแล้วรากแข็ง
แล้วมันกินไหมปลาร้า
กินหมดไม่เหลือ
ๆมันลงไปกินข้างล่างไม่ได้มันไม่โตแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอก
ใส่ทุกรอบเขาใส่ทุกรอบไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
ถ้ากูรู้กูก็ไม่กิน
ทำอะไรนะ มันเป็นอาหารอะไรนะแก้มที่จะใส่ทุกรอบ
โอ้ยดินฟูๆเลย
ถ้ากูรู้กูไม่กินเลยกูจะบอกให้
น้ำยา
อ๋อน้ำยา
ถ้ากูรู้กูไม่กิน
ขนมจีนอะ
ขนมจีนอะ
สูงเร็วเลย
ที่จริงเขาก็ใส่ให้เพื่อความนัว
ไม่ชอบ
มันก็โต
ปลาร้า
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้ำไม่ค่อยถึงนะ
เออไม่ค่อยถึงไม่น่าตัด
ไม่รู้คือกิน
เนี่ย
ผมไม่รู้ไงถ้าบอกกูกูไม่กิน
น้ำมันสูงลูกมันรัด
ใส่ไม่ใส่
นี่มันปักตัว
แล้วแต่พวกมึงอะ
อากาศมันร้อน
สรุปใส่ไม่ใส่
กูไม่รู้ละ
เดี๋ยวให้เขาอบก่อน
กูมึงแกล้งกู
ใส่ปลาร้าไหม
ตรงนี้ให้สมพงษ์มาดู
ไอ้กูจะบอกอะไรกูลืมใส่นะไอ้โคกเมื่อกี้น่ะ
ถ้าสมพงษ์ไม่อบให้ถามไม้ให้ไม้
ผงรส แต่ก็อร่อย
เออ
มาอบ
อินโนมาโตะ
ไม้ไม่มีไม่ว่าง
อันนี้ตำอะไร
เข้าไป ไม่รู้ไปเหยียบเป็นพันต้นแล้วมั้ง
จะได้กินตำปูปลาร้าไหมวะ
ไปลงขายกันเลยเหรอ
ต้องไปลงข่ายผม
เปียกเปียกไปแล้วอ่ะ
ลงขายก่อน
จัดไป
ลงขายแล้วก็
พี่แคท
ปลาข้าวโพด
หืม
ไปลงขายด้วยพี่อ่ะ
อืม
จัดไป
มีปรากฏมาด้วย
ไอ้แก้มมันจะร้อนไปทางไหน
แกมันใส่ปลาร้าให้ยังเนี่ย
ฮะ
ไปร้อนอ่ะ
อันนี้มีปลาร้าไหม
อันนี้ยังคกคกนี้
ยายรอน
ไว้ไว้งด
เป็นยัง
แกมันไม่ใส่ปลาร้า
เอาชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
แก้มชิมแก้มชิม
ไม่ชิมแล้วใส่ปลาร้าก่อนค่อยชิม
เอาเอา เดี๋ยวเราจะได้กินปลาร้าแล้ว
สมใจอยากของมึงแน่
โหแล้วโหพี่ใส่กี่ลูกคนเนี้ย ตายซะมั้ง
ตายแล้ว
พี่ไม่ได้กินพี่ก็ไม่ตายหรอกคนกินไม่ได้ตาย
อืม
พอ โอ้เต็มแล้วเข้าเชืองเกงตัวเอง
โอ้ย
ต้องกลัวแล้วคืนนี้กูเล่นฝุ่นทั้งคืน
กับข้าวกับเนื้อเค็มว่ะ
อ้าวปลามาแล้วจ้าปลาจ้า
อืม
แก้มชิม
ไม่ชิมแล้วใส่นั้นเลยกินเลยไม่ต้องชิม
เอาไอ้นี่บอกให้ชิม
ไม่ต้องชิมแล้วพี่ชิมแล้วมันไม่อร่อย
นั่นแน่เชื่อฝีมือว่า
ค้าไง
ดูดูทำลวงมาใส่อย่างนี้อีก
ขัดใจลูกค้า
เออเปิดร้านไม่ได้อย่างเงี้ย
กูบริการดีอ่ะ ประทับใจ
บริการ ไม่ใช่แล้วทำไมมันมันมันน้อยจังอะ
ให้ทุกอย่างนะ
ให้ทุกอย่าง
พี่ทำไมมันน้อยจังอะเส้นอะ
ก็หนู ขูดน้อยหนูขูดอีกดิ
ไหนอะกอ
หนูไปไหนนะมังกรลูก
อ้าว
ในถาดนั่นน่ะก็ยุ่งกันทีน่ะ
พอแล้ว
เออมากอใครเอาไปไหนแล้วเล่า
พอแล้วแก้มเรากินแค่สองคนนะมั้ง
ไม่ใช่พี่น้ำจังนะเส้นไม่มีเลย
บอกว่าเผ็ด
อืมจังนะ มันจะ
เขต